เรื่องนี้อาจทำให้แฟน iPhone ช็อก ไม่เป็นไรนะ ใจเย็น ไม่ใช่เรื่องใหญ่ ให้ไปที่การตั้งค่าความเป็นส่วนตัว ตำแหน่งที่ตั้ง แต่ไปที่บริการหาตำแหน่งที่ตั้ง และเลือกตำแหน่งที่ตั้งสำคัญ โทรศัพท์คุณไม่ได้รู้แค่ว่าคุณอยู่ที่ไหน แต่รู้ด้วยว่าคุณทำงานที่ไหนซูเปอร์มาร์เก็ตที่คุณชอบไปคือที่ไหน และสถานที่อื่นๆที่คุณไปบ่อยๆ ถ้ามันทำให้คุณรู้สึกโดนคุกคาม ให้ปิดมันซะ การใช้งานหลาย ๆ แอป ไม่ได้ทำให้แบตคุณทำงานจนใกล้หมด ตราบใดที่แอปที่ทำงานอยู่เบื้องหลังนั้นไม่ได้ทำงานจริง ๆ อย่างเช่นการติดตามหาสถานที่ หรือว่าตัวเล่นเพลงต่าง ๆ ดังนั้นหากคุณไม่ต้องการปิดแอปนั้น หรือค้างไว้เพราะเหตุผลบางอย่าง ก็ไม่เป็นไรถ้าจะทิ้งมันไว้แบบนั้น ข้อมูลชั่วคราวหรือไฟล์ cache นั้น กินพื้นที่มีค่ามหาศาล และการซื้อพื้นที่คลาวด์เพิ่มก็ไม่ใช่วิธีเดียวที่จะเพิ่มพื้นที่ได้เวลาที่คุณเห็นว่าความจำใกล้เต็ม และคุณไม่มีอะไรจะให้ลบทิ้งจริง ๆ ให้เช็คโปรแกรมส่งข้อความทั้งหลาย ถึงแม้เราจะลบรูปจากคลังภาพไปแล้ว แต่มันก็จะยังอยู่ใน cache ให้ไปที่การตั้งค่าการส่งข้อความ Messenger แล้วลบไฟล์ cache ให้หมด มีสัญญาณที่บอกได้ว่าที่ชาร์จของคุณนั้นพังแน่แล้ว เวลาคุณสังเกตว่าเวลาชาร์จโทรศัพท์นั้นใช้เวลามากขึ้น อย่างเมื่อก่อนคุณใช้เวลาชาร์จโทรศัพท์ให้เต็มในชั่วโมงครึ่ง แต่ตอนนี้ใช้เวลา 3 ชั่วโมงกว่าจะชาร์จเต็ม คุณต้องหาซื้อที่ชาร์จใหม่แล้วล่ะ หากคุณเห็นว่าสายชาร์จคุณเปลี่ยนเป็นสีเขียว ให้ทิ้งทันทีแล้วหาสายชาร์จใหม่มาเปลี่ยน เคเบิลที่อยู่ในสายไฟนั้นทำมาจากทองแดง และโลหะพวกนี้จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวเวลามันผุกร่อน เหมือนกับรูปปั้นที่ทำจากโลหะแบบเดียวกันนั่นเอง หากสายไฟขึ้นสนิม ตัวชาร์จก็จะไม่ปลอดภัยที่จะใช้อีกต่อไป เพราะว่ามันเสียคุณสมบัติในการนำไฟ และอาจทำให้เกิดไฟฟ้าลัดวงจรหรือไฟไหม้ได้ ดังนั้นเวลาคุณเห็นสีเขียวๆบนสายไฟที่ปกติมันเป็นสีขาว ให้โยนทิ้งไปได้เลยเรื่องนี้เกิดขึ้นไม่บ่อย แต่ถ้าคุณอยู่ในสถานที่ที่ชื้น หรือว่ามีฝุ่นเยอะ วันหนึ่งคุณอาจจะเห็นสนิมบนปลายสายไฟ สนิมนั้นปกติแล้วจะทำความสะอาดไม่ได้ แต่ถ้าคุณเช็ดมันออกได้ มันอาจจะทำลายชิ้นส่วนที่เปราะบางบนสายชาร์จไปแล้ว ดังนั้นจึงดีที่สุด ถ้าคุณหาที่ชาร์จมาเปลี่ยนทันที พอสายชาร์จอาจจะหลวมได้ตามกาลเวลา และเมื่อมันเกิดขึ้น คุณจะต้องถือโทรศัพท์ในมุมหนึ่งเพื่อให้ชาร์จเข้า อย่านิ่งนอนใจทันทีที่คุณสังเกตเห็นมัน อาจจะไปให้ช่างซ่อมแซมให้ หรือหาสายชาร์จใหม่ไปเลย หากโทรศัพท์คุณชาร์จไม่เข้า ไม่จำเป็นต้องแปลว่ามันคือความผิดของที่ชาร์จ ปัญหาอาจจะเป็นที่อะแดปเตอร์ พอร์ต USB ในอะแดปเตอร์สามารถหลวมกันได้ ดังนั้นถ้าคุณแน่ใจว่าสายชาร์จคุณยังโอเค ให้ไปเช็คที่อะแดปเตอร์ แล้วบางครั้งปัญหาก็อาจอยู่ที่ตัวแบตเตอรี่เอง อาจจะเป็นไปได้ว่าอะแดปเตอร์ก็ไม่มีปัญหา สายไฟก็ไม่มีปัญหา แต่โทรศัพท์ก็ชาร์จไม่เข้า ให้ลองเช็คที่ช่องเสียบ บางทีมันอาจจะเป็นเศษขนเศษผ้าไปติดทำให้มีปัญหาตอนชาร์จ คุณสามารถหาไม้จิ้มฟันมาทำความสะอาดได้ แต่อย่าใช้เข็มหรืออะไรที่เป็นโลหะ เพราะว่าพอร์ตอาจเสียหายได้ โทรศัพท์คุณอาจจะทำงานได้ไม่ปกติ ไม่ใช่แค่เพราะปัญหาเรื่องแบตเตอรี่ ข้อมูลที่ไม่จำเป็นอาจทำให้มันทำงานช้าลงได้เช่นกัน ดังนั้นให้รีบูตโทรศัพท์คุณอาทิตย์ละครั้ง อย่าเก็บอะไรไว้เยอะเกินไป การมีรูปภาพหรือมีเอกสารมากไป ก็ไม่ได้ทำให้มันทำงานได้ไวกว่าเดิมเลย หากคุณเก็บข้อมูลที่สำคัญทั้งหมดไว้บนคลาวด์คุณจะสามารถเข้าถึงมันได้จากเครื่องมือใด ๆ ก็ตาม เข้ามาอธิบายง่ายๆว่าทำไม 1%ที่โทรศัพท์เหลืออยู่ ถึงยังใช้งานได้นานจัง ก็คือว่าโทรศัพท์จะประเมินปริมาณแบตไว้ต่ำกว่าความเป็นจริง ดังนั้นเวลาคุณเห็นว่ามันเหลือแบตแค่ 1%ที่จริงแล้วมันจะยังเหลือเยอะกว่านั้น และมันยังเป็นเรื่องของจิตวิทยานิดหน่อย เวลาคุณเห็นว่าโทรศัพท์ใกล้ตายแล้ว คุณจะกุลีกุจอหาเสียบชาร์จให้ไวที่สุด อ้อลืมบอก แบตเตอรี่โมเด็มไม่สามารถชาร์จให้เต็ม หรือทำให้หมดเกลี้ยงได้ 20%สุดท้ายของการชาร์จแบตเตอรี่จะใช้เวลานานกว่าตอนอื่นๆ เพราะว่าแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนจะมีระบบการชาร์จที่ซับซ้อนเล็กน้อย เวลาที่แบตเหลือน้อย ตัวที่ชาร์จจะให้กระแสไฟฟ้าที่ระดับจำเพาะ โดยปกติคือจะให้กระแสไฟสูงสุด ที่ตัวชาร์จหรือแบตเตอรี่จะสามารถรองรับได้ เมื่อโวลต์กระแสไฟเพิ่มขึ้น ที่ชาร์จจะเปลี่ยนไปใช้โวลต์ที่สม่ำเสมอ ซึ่งโวลต์กระแสไฟจะอยู่ที่ 4.3 โวลต์หรือประมาณนั้น และกระแสไฟก็จะเป็นไปตามกระแสที่แบตเตอรี่จะรับได้การนอนหลับโดยให้มีโทรศัพท์อยู่ใต้หมอนนั้นไม่ใช่ความคิดที่ดีเลย โทรศัพท์ แท็บเล็ต หรือเทคโนโลยีที่ใช้มือจับทั้งหลาย จะปล่อยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่เกิดขึ้นจากรังสี X เหมือนกับไมโครเวฟนั่นแหละ ซึ่งอาจทำให้เกิดโรครุนแรงได้เลย แม้ว่ากะโหลกของคนที่โตเต็มวัยแล้วจะค่อนข้างหนา เหมือนผมเลย และคอยปกป้องสมอง แต่ว่าปลอดภัยไว้ก่อนดีกว่า ให้เอามือถือไว้บนโต๊ะข้างเตียง หากคุณบังเอิญทำหน้าจอแตกตอนพกโทรศัพท์ไปมา ให้ซื้อโทรศัพท์ใหม่ในทันที ใช่ มันอาจจะดูเหมือนไม่ใช่ปัญหา เพราะว่าหน้าจอทัชสกรีนก็ยังทำงานได้ แต่ว่าความมันและฝุ่นจะเข้าไปในรอยแตกนั้น แล้วก็ทำให้หน้าจอเสียหายได้ในที่สุด ดังนั้นรีบเลย ผิวหน้าเรานั้นบอบบาง และโทรศัพท์คุณก็สกปรกกว่าฝานั่งชักโครกเกือบ 7 เท่า เวลาถือโทรศัพท์แนบหน้าก็เหมือนเอาหน้าไปแนบชักโครกแหวะ ดังนั้นอย่าเอาโทรศัพท์ไปโดนหน้าตรงๆ คุณไม่อยากเจอเชื้อโรคจริงไหม แล้วก็บางทีควรจะล้างมือให้บ่อยขึ้น แสงสีฟ้า ความสว่าง หรือแม้แต่ขนาดฟอนต์อาจจะเป็นสาเหตุว่าทำไมคุณนอนหลับไม่เต็มอิ่ม โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าคุณเป็นประเภทชอบไถมือถือจนหลับไปเอง ให้ไปที่การตั้งค่า และเปิดตัวกรองแสงสีฟ้า มันเรียกว่าโหมดกลางคืนของ iPhone และมีแอปกรองแสงสีฟ้าสำหรับ Android ด้วยเช่นกัน แล้วก็ให้ปรับความสว่างกับขนาดฟอนต์ซะ ระวังเวลาใช้โทรศัพท์บนชายหาด อย่าทิ้งโทรศัพท์ไว้กลางแสงอาทิตย์บนผ้าขนหนูปูหาด แม้ว่ามันจะไม่ต้องการครีมกันแดด และมันไม่สามารถโดนแดดเผาจนดำได้ก็ตาม แต่มันอาจจะถูกทำลายด้วยรังสีแสงอาทิตย์ที่ร้อนแรงได้ แบตเตอรี่ลิเธียมก็เหมือนกับคนนั่นแหละ อุณหภูมิในการทำงานของมันอยู่ที่ 15-35 องศาเซลเซียส อย่าชาร์จโทรศัพท์คุณเกิน 35 องศาเซลเซียส เพราะมันอาจจะทำลายแบตเตอรี่ได้ แล้วก็ชาร์จโทรศัพท์โดยใส่เคสไว้ก็ไม่ดีเช่นกัน ความร้อนอาจจะถูกเก็บอยู่ด้านใน แล้วทำลายแบตให้เสียหายได้ อีกอย่างคืออย่าหาเรื่องไปทำให้มันเย็นโดยใส่ในช่องแข็งล่ะ เพราะว่าแบตเตอรี่ลิเธียมทนความหนาวไม่ได้เช่นกัน เรื่องเยอะแฮะ แต่ให้จำไว้ว่าการชาร์จโทรศัพท์แล้วมันร้อนบ้างนั้น ถือว่าเป็นเรื่องปกติ ที่ชาร์จจะใช้ตัวแปลง เพื่อแปลงโวลต์ไฟกระแสสลับจากเต้าเสียบที่กำแพง มาเป็นไฟกระแสตรง ที่ต้องเอาไว้ใช้ชาร์จแบตเตอรี่ ไม่มีกระบวนการไหนที่จะมีประสิทธิภาพได้100%ดังนั้นบางส่วนของกระแสไฟจะถูกปล่อยออกมาในรูปความร้อน ความร้อนที่เกิดขึ้น และโดยเฉพาะอย่างยิ่งหากมีสีเปลี่ยน เป็นสัญญาณที่ไม่ดีว่าวงจรของที่ชาร์จนั้นเริ่มจะทำงานไม่ได้แล้ว ซึ่งมันอาจจะส่งผลให้เกิดไฟช็อตเวลาคุณดึงปลั๊กออกตอนชาร์จ ช็อต โอ้ย กระเป๋ากางเกงเป็นหนึ่งในที่ที่แย่ที่สุดในการเก็บโทรศัพท์คุณ คุณอาจทำหายได้ หรืออาจจะเผลอนั่งทับและทำหน้าจอแตก และที่แย่กว่านั้นคืออาจจะมีรังสีแผ่มาโดน โทรศัพท์นั้นมีสัญญาณส่งได้เต็มที่ ซึ่งไม่ดีต่อสุขภาพคุณเลย ทั้งข้อมูลมือถือ บลูทูธ Wi-Fi และการสื่อสารไร้สายผ่านคลื่นวิทยุ NFC เป็นต้น แล้วก็อย่าใช้ Wi-Fi สาธารณะด้วย ถ้าไม่อยากให้ข้อมูลส่วนตัวรั่วไหล บางคน jailbreak โทรศัพท์ตัวเองเพื่อให้เข้าถึง App Store ได้มากขึ้น ไม่ใช่แค่เฉพาะ jailbreak แบบถูกกฎหมาย ก่อนที่จะทำสิ่งนี้ให้รู้ไว้ก่อนเลยว่า มันจะเป็นการทำลายกระบวนการป้องกันความปลอดภัยใด ๆ ที่ผู้ผลิตติดตั้งมาในโทรศัพท์คุณ แล้วแถม App Store และแอปที่ผิดกฎหมายสามารถนำไปสู่การรั่วไหลของข้อมูลได้ ถ้ารั่ว แปลว่าโทรศัพท์คุณต้องใส่กางเกงกันรั่วแล้วล่ะ มุกอะไรเนี่ย สิ่งหนึ่งที่คุณอาจจะลืมไม่ได้เลย ก็คือ power bank ซึ่งมันปลอดภัยกว่าที่จะชาร์จตามที่สาธารณะมาก แต่แค่แน่ใจว่าแอมป์ของ power bank นั้นถูกต้อง ปกติสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ๆ จะชาร์จอยู่ที่ 2.1 แอมป์และ power bank ส่วนมากก็จะอยู่ที่ 2.1 ถึง 2.4 แอมป์ซึ่งถือว่าโอเค ให้เช็คว่าโทรศัพท์คุณไม่ร้อนเกินไปในตอนชาร์จ ยิ่งแบตร้อนตอนชาร์จ ก็จะชาร์จได้ไม่มีประสิทธิภาพมากเท่านั้น